จะไปทางตะวันตกก็ขอให้มีคนไขคนบอก จะไปทางตะวันออกก็ขอให้มีคนช่วยคนเหลือ จะไปทางเหนือก็ขอให้มีคนกราบคนไหว้ จะไปทางใต้ก็ขอให้มีเทวบุตรดารักษา จะมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อทำนองครองธรรม ขอสิ่งนั้นจงน้อมนำมาปรากฏจดต่อหน้าในเร็ววันนี้ หลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน วันใดแก่นแก่นก็ขอให้ได้เต้าคะนางมะพร้าว ขึ้นมาเช้าก็ขอให้เป็นข้าวงาย ขึ้นมาขวายขอให้เป็นผืนเสื่อผืนผ้า ขึ้นมาลาก็ขอให้เป็นศีลเป็นปอน ขึ้นมาตอนก็ขอให้เป็นลาภเป็นแกง ขึ้นมาแลงก็ขอให้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ จะฮิก็ขอให้ได้หาบซ่า จะก้าก็ขอให้ได้หาบหวย จะซื้อหวยก็ให้ถูกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า คือสมนังพรปากข้า หมอทศพรว่าไว้ คือเพื่อไทยแลนด์สไลด์เทิน
มันลงได้ไง